สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับวันอาทิตย์นะฮะ วันนี้เจอกันนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์ข้อมูลเสือตกถังพลังเงินดีนะครับท่านผู้ชม การวิเคราะห์จัดทำขึ้นเพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเลยนะจ๊ะ ก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะจ๊ะ มาครับท่านผู้ชมดูข้อมูลอันเก่าก่อนนะฮะ 72570 นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปนะฮะข้อมูลของเสือตกถังพลังเงินดีให้ไว้1กับ8ก็คือว่าไม่มานะฮะ นี่นะครับก็คือว่า ให้เด่น1นะครับรอง8นะครับก็หลุดนะฮะ ของงวดนี้ไม่เป็นไรฮะ เรามาติดตามงวดประจำวันที่1สิงหาคมกันเลยนะครับ งวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับให้เด่น1รอง7นะฮะ1สิงหาคมนะฮะ เราดูชุด3ตัวกันครับ497 619 495 617 493 715 473 713นะฮะ3ตัวนะครับ37 31 97 19 51 71 17 15 93 95 73 13นะฮะ ระวังเบิ้ลหามครับ77 55 33 11 4 3 3 7 1 1นะครับ ก็สามารถแคปหน้าจอกันไว้ได้นะฮะแล้ว งวดนี้นะครับผมมีข้อมูลที่ผมได้วิเคราะห์และจัดทำขึ้นมาเองนะฮะ งวดประจำวันที่1สิงหาคมนะฮะ2564นะฮะ ผมคิดว่านะครับ นะฮะ เลขอะไรเอ่ยครับท่านผู้ชม8ครับ อ่ะขอให้ไว้แค่3ตัวครับ81 84 80นะครับงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะฮะ ก็ขอบคุณนะฮะนี่ครับผมฮะ BA นะวิเคราะห์ตัวเลขนะครับท่านผู้ชม นะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ลองเปรียบเทียบกันดูก็ได้ครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ